ปาดเอามาให้กินแป๊บเดียว เธอกินจนเกลี้ยงเลยนะ กำลังโตใหญ่ แป๊บเดียวยี่สิบมือมั้งนี่ คุณนะคะทุกคนปึ๊บมึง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  จักสิแม่นว่ามีจักโต โอ้ยอย่าบินตำหัวติละลูก ฝนกำลังตก คันเว้าเสียงดังแน่เพิ่นตกใจเพิ่นแล่นหนีเลยนี่เต้นดองแดงดองแดงหนีพุ่นนะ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  อ่าตัวใหญ่แล้วลูก สิ้นเดือนนี้เจอกัน ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นเท่าใดอุ้ยแต่ว่าขี้หลายแฮงกินหลายเว้ยนี่อ่ะคันเว้าเสียงดังหนีโลด พุ่นนะเต้นดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ แต่อันซ่อนเด้อพี่น้องหญ้าเขียวๆนี่ยังหูบ่ปลูกหญ้าให้ตั๊กแตนกิน <laughs> นี่นะคะ อุ้ยเกาะหัวเกาะหัว ไปเบิดล่ะคันเอาไปไกลแน่นี่เพิ่นไปเลย นี่แล้วนี่แล้ว